ติดติวตะดิวติดติว
ติว
ล่าสุดพี่คนนู้นชื่ออะไรนะดาบตำรวจอะไรนะ
อ่าเรียกก็เรียก
เฮ้ย
go
go ซีแล้วก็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 ซีวิไล
อาดิว
ชาตา
นัล
โอ้โหเอาแล้วครับฟอร์มอย่างนี้ น่ากลัวเลยทีเดียวก็ตราศิวิไลครับแต่ว่าต้องบอกว่าใครที่เป็นที่หนึ่งในสายนี้นะ
อ่าฮะ
จะไขว้ไปเจอกับที่สี่ในสาย เอ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครไว้บางล้อเว้ย
โอ้โหนี่นะครับเขาบอกว่าจะครับก็จะบอกว่าพอโยนปุ๊บ
นี่เป็นไง
ยิงปั๊บ
โดนปั๊บ
ยิงปุ๊บ
โดนปุ๊บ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 
ยิงปั๊บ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 โก้
โก้ คนดีคนเดิม
อาดิว
นัล โอ้โหเอาละครับ สองตุงครับมาในเกมนี้ครับสำหรับอาแล้วก็อาแล้วก็อาดิวชาตัดละกตัดละกตัดละกตัดนั้นจ้า
โอ้โหเอาละครับบักจัดหมดไม่จากครับลำบากไม่หนีเอาละครับมาไปต่อครับสำหรับจังหวะนี้
ครับ
โอ้โหนี่นะครับมาขึ้นนำอีกครั้งครับศิวิไลครับสามประตูต่อสองก็บอกว่าคู่นี้ครับของโคตรดี
คุณแฮตทริกในเกมนี้ครับแล้วดูผู้เล่นชุดแรกกำลังจะลงมาอีกทีหนึ่งครับสำหรับศิวิไลแล้วก็ปัง
โก้
โก้ ติดติวติดติวติดติว
ติวติวติวติดติว
แล้วก็เป็นแฮตทริก
ฮีโร่ อาดิวชาตานา
โอ้โหเอาละครับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยคนเดียวสามประตูในเกมนี้แฮตทริกแรกของวันนี้มาแล้วจ้า
โอ้โหเอาละครับสามประตูสี่ประตูต่อสอง
ครับ
เป็นด้านศิวิไลครับขยับหนีห่าง โอ้เอาละครับมามากันใหม่ไปจะต่อก็สำหรับทีมงานของนี่ครับมาสุรรินเอ็กซ์ซักเซสนี่นะครับเอ็กซ์โชคลา